จะดีแค่ไหนถ้าลองให้ผู้ชายเป็นฝ่ายวิ่งตามบ้าง แม้ว่าสัดส่วนประชากรผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิงก็ตามนะคะ แต่ว่าผู้หญิงอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปงอนง้อวิ่งตามผู้ชายให้เสียเวลาเสียฟอร์มขนาดนั้นนะคะ มีวิธีที่จะทำให้เขาหันมาเป็นฝ่ายเข้าหาและสนใจเราโดยที่บางครั้งสาวๆไม่ต้องลงทุนมาก อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ตาม PRvariety มาเลย หนึ่ง เห็นความสำคัญของตัวเอง นั่นหมายถึงการมองตัวเองให้บวกเข้าไว้นะคะ เพื่อลดภาวะจิตใจที่หดหู่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ให้มองว่าเราก็มีดี อย่าท้อเมื่อเกิดข้อผิดพลาด อย่าหมดหวังถ้าหากไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ จงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องทำมันให้ได้ในสักวัน สร้างกำลังใจและแรงจูงใจในชีวิตของคุณให้เกิดขึ้นค่ะ สอง หมั่นดูแลสุขภาพและความงามอยู่เสมอ หมายความว่าการทานอาหารที่ดีการออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงห่างไกลโรคทั้งหลาย นอกจากสุขภาพจะดีแล้ว ก็ควรจะควบคู่ไปกับรูปร่างที่ดีสมส่วน รวมไปถึงการดูแลผิวพรรณและใบหน้าให้เปล่งปลั่งสดใส เมื่อเรามีหุ่นที่สวยเช้ง หน้าตาก็จะสดใส แต่งนิดเติมหน่อย เราก็ออกงานได้แล้วล่ะค่ะ สาม อย่าลืมประโคมความสวยใส่ตัวเอง ว่างๆหากมีเวลาลองเข้าคอร์สบำรุงผิวหน้า ผม เล็บ และก็ผิวตัวดูบ้างนะคะ หัดหาซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าเวลาออกงาน อาจจะไม่ต้องแต่งจัดอย่างกับเซเลบเลยก็ได้นะคะ แค่พอให้ดูมีสีสัน มีความสดใส ไม่จืดชืดก็พอค่ะ สี่ อยู่กับเพื่อน เข้าสังคมบ้าง ต่อให้สวยและมั่นใจยังไงอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงอย่างเราดูดีขึ้นนั่นก็คือการมีเพื่อน เพราะถ้าเราเอาแต่สวยมั่นใจอยู่คนเดียว คนอื่นมองก็คงเข้าใจว่าเราไม่มีใครคบนะคะ ฉะนั้นเราควรจะรักษาเพื่อนที่ดีๆเอาไว้ ออกงานกับเพื่อนบ้าง เฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง อย่างน้อยก็ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองความคิดค่ะ ห้า ไม่เป็นรองผู้ชายในฝัน เพราะฝันได้ก็ตื่นได้นะคะ ต่อให้เขาเป็นผู้ชายในฝันก็อย่าไปแสดงท่าทีว่าเราต้องการเขามากขนาดนั้น ให้นึกอยู่เสมอว่าเราเองก็มีดี มั่นใจ เก่ง ดูดี ฉลาด และเพอร์เฟกต์ในแบบของเรา ไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งตามผู้ชายคนไหนที่คิดว่าเราอยากจะได้เขามาเป็นผู้ชายในฝัน หก เป็นคนดีและรักครอบครัว เชื่อมั่นในความดีนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะ เพราะต่อให้คุณสวยรวยเก่งและมั่นใจขนาดไหน แต่คุณเป็นคนนิสัยไม่ดี ก็คงจะไม่มีใครคบ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในความดีของคุณค่ะ และเป็นผู้หญิงที่ดี ผู้หญิงที่ดีในที่นี้หมายถึงผู้หญิงที่ต้องรักครอบครัวด้วยนะคะ มีความกตัญญูกับผู้มีพระคุณ และนี่คือความสวย สวยแบบภายในค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ